คาถาปัดเคราะห์ ปัดโรคภัย ปัดเสนียดจัญไร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติพระอรหังปัดปัด สาธุ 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 คาถาเนี้ยเป็นของหลวงพ่อกบ วัดเขาสาริกา ขอบารมีหลวงพ่อ แล้วกลั้นหายใจบริกรรมคาถา แล้วใช้น้ำลายใต้ลิ้นป้ายรักษาแผล